สีขาวนะครับผมขึ้นเป็นม้าเทียม ฝั่งสีแดงเอาเม็ดขึ้น สีขาวจึงพัฒนาโคนครับ ฝั่งสีแดงพัฒนาม้า สีขาวขยับขุน สีแดงขึ้นม้าเทียม สีขาวเก็บขุนเข้าบ้าน ฝั่งสีแดงขยับขุนเช่นกัน สีขาวขยับเรือครับไว้หลังม้า ฝั่งสีแดงขยับขุนหลบเข้าบ้าน สีขาวจึงปูสามเบี้ยครับ สีแดงกินเบี้ยตัวขวา สีขาวใช้ม้ากินยืนแท่นหมาก ฝั่งสีแดงจึงเอาเรือกดไว้หลังม้า สีขาวขยับเรือครับเป็นเรือคู่ ฝั่งสีแดงเปิดม้าให้เรือใช้งาน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยมาล่อครับ ฝั่งสีแดงกินเพื่อเปิดช่องทาง สีขาวใช้เม็ดกินนะครับ ฝั่งสีแดงทิ่มไล่อีกที เม็ดขาวไม่แลกนะครับ ถอยกลับ โคนสีแดงยิ่งเปิดทาง ตานี้ผมว่าโคนขาดนะครับ สีขาวเลือกที่จะใช้ม้ากินเม็ดครับ ฝั่งสีแดงใช้ขุนกินม้าล่อเข้าไปอยู่ตากด จากนั้นสีขาวจึงทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงเอาโคนหลบไม่ได้จึงใช้โคนขึ้นไปผูก สีขาวอย่างคุ้มครับ เอาเบี้ยกินโคน สีแดงใช้โคนกินกลับไป จากนั้นม้าขาว double attack ที่โคน โคนสีแดงจึงจ้ำเข้าไปให้เม็ดช่วย เม็ดขาวกินโคน เบี้ยแดงกินเม็ด เรือขาวกินรุก ขุนแดงขยับหลบ สีขาวซ้อนเรือ สีแดงเอาม้าขึ้น สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ ฝั่งสีแดงถอยกลับ สีขาวจึงตามมาด้วยโคนครับ ฝั่งสีแดงชวนต่อเรือ สีขาวยังไม่แลกเลยดันโคน ฝั่งสีแดงจึงกินตัดเรือทิ้งไปหนึ่งลำ สีขาวใช้เรือกินตอบ ฝั่งสีแดงขยับเรือยึดคลอง สีขาวกดโคนลงมาครับผม ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่โคน สีขาวตีลุกไปหนึ่งที สีแดงฉีกหลบ สีขาวจึงกะจะซ้ำด้วยเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยอีกข้างหนึ่ง สีขาวจึงถอยเรือ ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวขยับโคนครับ ฝั่งสีแดงยันเบี้ย สีขาวบีบโคนอีกตัวลงมา ฝั่งสีแดงกินเบี้ยหน้าขุน สีขาวใช้ขุนกินครับ สีแดงกินออกด้านนอก สีขาวใช้ม้ากินรุก สีแดงมีตาหลบ สีขาวตามโคนเข้ามาซ้ำ ฝั่งสีแดงจึงยืดเรือหลบออกไป สีขาวทำการถอยม้า ฝั่งสีแดงจะจับกินเบี้ย สีขาวขยับเรือครับ สีแดงกินรุก สีขาวเอาโคนบัง สีแดงใช้ม้าแลกโคน สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงจึงขยับขุน สีขาวตีรุกครับ สีแดงถอยหลบ สีขาวใช้ม้าจับเรือ เรือสีแดงขยับหนึ่งช่อง โคนสีขาว ขออภัยครับ ขุนสีขาวบุกเข้ามา เบี้ยสีแดงครับผม กินเบี้ยขาว เบี้ยสีขาวกินนอกเข้าใน ขุนขยับมาตานี้ครับผม แต่ม้าขวางไว้จึงตีรุกจนไม่ได้ สีขาวจึงกดโคนครับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวตัดสินใจตีรุก ฝั่งสีแดงเอาม้าเข้ามาปิดตีรุกคืน ขุนสีขาวจึงขยับครับ เรือสีแดงบีบพื้นที่ ม้าขาวจึงจะเอาม้าแดงออก ฝั่งสีแดงจึงเอาเรือตีรุก ขุนขาวนะครับชิดเรือ ฝั่งสีแดงจึงยืดเรือออก สีขาวจึงกินรุก สีแดงขยับขุน สีขาวลุกซ้ำ สีแดงเดินหลบ สีขาวลุกอีกที สีแดงหลบไป สีขาวครับ เอาเรือมาเตรียมเผด็จศึกครับ สีแดงเอาเรือมาขวาง สีขาวขยับเรือมาล็อก ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงเดินม้า ฝั่งสีแดงใช้ขุนไล่เรือ เรือสีแดง ขออภัยครับ เรือสีขาวขยับหลบ ขุนแดงจึงบุกขึ้น จากนั้นโคนสีขาวครับ ลุยเข้าไป ขุนสีแดงเข้าหาเรือ เรือสีขาวยืดสุดกระดาน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวจึงใช้ม้าตีรุก ขุนแดงขยับหลบ สีขาวลุกซ้ำ ฝั่งสีแดงหลบหลังเบี้ย สีขาวจึงใช้ขุนบีบพื้นที่ สีแดงตีรุกซะ สีขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย จากนั้นสีขาวปิดเกม รุกจน